นี่โตโต้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมพุงเป็นงั้น ฮะ เหมียวมีอะไรจะบอกน้องไหม
ปล่อยเด็กโต
อ้าว ได้ยินเสียงอะไรไหม
โหโต้
เมื่อกี้บอกกาก
เอาไปไปจะหมดแล้วอะ
ไม่เดี๋ยว
ไหวมาได้นี่แล้วป่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อ่าวันนี้เด็กตกปลามาสองคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราลุยนะครับทำคลิปมาทั้งวันเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ไปกาญจนบุรีนะครับผมก็เอฟซี
ตกปลาชะโด
น่าจะได้ดูคลิปกันแล้วนะครับ ก็ยังดีที่ได้ผลงานนะฮะ
พี่หมิวอะฟูกได้ปะ
แต่น้องโตโต้บอกว่าถ้าไม่ใช่ปลาช่อนเนี่ยอะไรก็ได้จะปลาใหญ่จะกระพงจะอะไรเงี้ยมั่นใจใช่ไหมโตโต้
มั่นใจครับ
ไอ้เดี๋ยววันนี้มาให้โตโต้ลองกระพงที่นี่ครับพี่หมิวเคยมาแล้วนะตอนนั้นเราใช้ปลายางหัวจิกเนาะวันนี้ลองเหยื่อผิวน้ำเพราะว่าวันนี้ตีผิวน้ำกันมาใช่ไหมเด็กตกปลาแอร์ไลน์เดี๋ยววันนี้ลองเด็กตกปลาแอร์ไลน์แบบผิวน้ำกันบ้างกระพงจะกัดหรือเปล่าพอดีเราเอ่อมากันประมาณ น่าจะห้าโมงเย็นน่ะเป็นเวลาที่สวยมากๆเลย นะครับวันนี้เราอยู่ที่บอ เลคแบสไทยนะครับผมนี่จำกันได้ไหมครับ เป็ดครับเป็ดนะฮะ ก็ตอนนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่คนก็เข้ามาพอสมควรนะครับทุกคน
ไหนสีเขียววะ
happy กลับไปนะฮะ
อุ้ยหมิว
เอายาวป่ะ
เจ็บ
อ่ะเดี๋ยวลองดูครับน้องโตโต้ครับ ต่อช็อคเสร็จก่อนนะครับก็จะได้ตีก่อนนะฮะ เวลาวัดไปไปทางไหนเนี่ย
เนี่ยปลากระพง
เดินเดินหน้าไปชิดๆเลยชิดๆเลย เฮ้ย
อ๋อมันไม่
มีน้ำวน มีน้ำวนกอกอหนีเลยกอหนีมา
อ๋อ
กอหนีมา
เขาจะให้มันกัดอ่ะ
กอหนีมาอย่าให้มันกัด <laughs> มันจะไม่เหมือนปลาช่อนโต้ถ้าปลาช่อนอ่ะเรากอเนียนๆแล้วมันกัด แต่กระพงอ่ะเดี๋ยวรอดูพี่หมิว พี่หมิวเคยได้ตรงนี้
ผมมืออาชีพผมอะปลากระพงอะผมมืออาชีพ
โอ้โหขิงอีกแล้ว เก็บขิงไว้กินกับต้มยำเถอะโต้
ผมชอบกินด้วยอุ้ย
ฟอร์มล่าสุดที่เราแพ้ทุกนัดเลยนะ เสร็จยัง มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอพี่มิวอะเดี๋ยวพี่มิวเขาว่าโอ้ยต้นชนะ
ให้เขาเรียนรู้เองนะครับ เรายังไม่บอกสูตรนะต้องทำยังไงกับเหยื่อผิวน้ำนะฮะ อันนี้เด็กๆใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ อามิวตี้
อ้าวพี่มิว
หุยหุย ไม่กัด
อุ้ยค่ะ
เข้าขาดเลย
โชค
เรียบร้อยครับ
โชคมันเล็กอะ
อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ช็อกสามสิบปอนด์ขาดไปเลยเหรอ
เอ้า ขาดหมดชุดเลย
เกมหนึ่ง เอาไม่ใช่ช็อกลูด
ใช่
ต่อช็อกไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่รูด
สายขาดเหรอเบรกแน่นไป
มันตัดขาดเลย
เบรกแน่นไป
อืมโอ้โต๊ะ
ขาดทั้งช็อก
โต๊ะตะโอ้โหเบรกดึงไม่ออกเลยอะ
เขาบอกแล้วเนี่ยวัดติดนะแต่ว่าเบรกแน่นไปครับ แต่นั่นครับหมายแตกแล้วครับ ดูแลวเสร็จโต้
ที่ตรงกลางก็กัด
อยู่ไหมนี่ เอาละครับ
เจ็บคอด้วย
เจ็บคอด้วย อะไร
กระพง กัดแรง
แอร์ไลน์ครับ ยกขึ้นมา มับหนึ่งแต้มเดี๋ยวมาดูกันครับสองคนนี้ใครจะชนะนะฮะ
กัดตัวเครื่องบิน
นี่กัดโดนตูดเครื่องบินเลยครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์อุ้ยใช้สวยด้วย โอเคตามต่อ นี่ครับวันนี้เรามาเน้นตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่าก็เหมือนกับข้างบนนะครับเป็นร้านอาหารนะครับเขาก็อาจจะมีเศษอาหารนะครับโยนลงมานะฮะก็จะทำให้ปลาเล็กเนี่ยเข้ามาแนวนี้นะครับแล้วก็ปลากระพงนี่แหละครับมากินปลาเล็กทีหนึ่งนะครับ เหยื่อผิวน้ำก็เลยได้ผลนะฮะเดี๋ยวตามต่อ การเดินเหยื่อนะครับไม่ได้แบบกอมานิ่งๆนะครับกระพง ต้องทำยังไงหมิว ไม่ได้ติดไหมเฮ้ยตามตามตามโอ้โหนี่ไงมาด้วย
กาวไว้ข้างหน้าเลย
ต้องเล้าๆหน่อยใช่ไหม ใครสอนมา
ตอบเนี่ยดู
โอ้ดูสิ ดูสิ
โอ้โห
อุ้ยดูสิ เอฟ ซี ฝีมือยังไงหลุดไป
กา ถ้าส่งมันก็ได้ไง
มับ คราวนี้ชัวร์ครับ คราวนี้ชัวร์ติดเลยติดเลย คราวนี้ชัวร์ครับ
ไงติดเลย
โอ้โห ลอตโต้ยังต่อช็อกอยู่เลยครับนี่มาสองแต้มแล้วนะฮะ
โอ้โหเอามืออีกแล้ว
เฮ้ยอมมิดอมมิดเด็กตกปลาแอร์ไลน์สีเขียวครับ ใช้เมื่อไหร่ได้เรื่องตลอดครับ ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเพราะว่า ไม่มีให้ใช้จริงๆนะครับเพราะว่าอะไรหมิว
ขายดีจัดค่ะ
ผลิตไม่ทันครับ
เอาแล้ว <laughs> พี่ตั้งไม่บอกก่อนอ่ะ
จริง ขายดีจริงๆคือผลิตไม่ทันนะแต่พอดีแบบวันนี้เราหาซื้อมาได้นะครับก็เลยเอามาใช้นี่เต็มปากเลยนะครับ
เนี่ย
โอเค แอร์ไลน์หมดแล้วใช่ไหมวันนี้เราไปกาญจนบุรีนะครับขาดหมดแล้วเหลือตัวสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวให้น้องโตโต้ดีกว่าให้น้องโตโต้ได้ลองตกบ้างนะครับวันนี้มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับแวบมา โอ้ได้เรื่องเลยครับ เอฟ ซี เอาละครับน้องโตโต้ลองบ้างครับ โอ้ยโอ้ย โดนเลย ตีปั๊บเดียวเองยังไงโตโต้ มีอะไรจะบอกกับพี่หมิวเปล่า
เออพี่หมิวมันก็ไม่ยากเอ้ยมันก็ไม่ยากนี่นะ
โอ้ยมันก็ไม่เอ้ยมันก็ไม่เอ้ย
นี่นะ
สรุปยากหรือง่าย
ไม่ยาก
อ๋อ
ง่าย ใช่ปะ
เฮ้ยพี่หมิวตีตั้งนานนะ นี่โตโต้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมพุงมันงั้น ฮะ อ๋อใส่ห่วงยางการตกน้ำก่อนหน้านี้นะครับได้แต่ดูนะฮะเขามากันสองสามรอบแล้วนะครับ
อืม ผมไม่ได้มาเลยผมพลาดได้ไงก็ไม่รู้
โตโต้ไม่เคยมา นั่นน่ะสิ นี่วันนี้ได้โดนแล้วครับ
ไปฟูเลย
สวย
ก็ต้ม มันดูด
กระเด็นกระเด็นกระดอน ตามต่อตามต่อม็อบ
ผมเห็นเนี่ยตอนนี้มีปลา ผมเห็นว่าไม้เนี่ยมันโดนปลามัน แล้วผมบอกแล้ว
โอ้ยอยากตกปลา ดูครับมันขนาดไหนครับลองดู ไปผิวน้ำยังกินครับแต่ต้องเป็นช่วงเย็นๆนะฮะและแนวนี้นะครับ คือช่วงนี้เนี่ย อากาศมันก็เย็นๆนะฮะปลามารอแนวนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ
อุ้ย อ้าวพี่ตั้มตัวเบ็ดติด เออหลุดละ
เออหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วยกขึ้นมาโชว์ตัว นี่ไม่ได้ไซส์เล็กๆนะครับมีไซส์ทั้งนั้นนะฮะ เอฟ ซี ไม่ใช่ลูกปลากระพงนะครับ แป๊บเดียวครับสองตัวแล้วน้องลอตโต้ นี่ เป็นไงลอตโต้โอ้ยกระโดดโชว์หนึ่งท
โอ้โหี ตัวนี้
ใหญ่บอใหญ่บอ
ยิ
สามตัวแล้วนะ ยก โอ้โห มีอะไรจะบอกกับพี่หมิวไหม
พี่หมิวอะตกง่ายๆโอ้ใครๆก็ตกได้อะ บ่อเนี้ย
ที่พี่หมิวเขาไม่ได้เพิ่มอ่ะเพราะว่าเราแย่งเหยื่อเขาไง ลองถ้าแข่งกันเนี่ยสูสีเลยนะ
เพราะผมใช้เหยื่ออะไรก็ใช้ได้ผมอะ
ขี้โม้จังเลย ชั่วโมงละหนึ่งร้อยเป็นไงมั่งคุ้มไหม
คุ้มมากเลย
ใช้เวลากี่นาทีเนี่ยสามตัวอ่ะ
ประมาณสิบนาที
เออกัดมีลุ้นทุกไม้ เอฟ ซี อันนี้เหยื่อผิวน้ำนะถ้าใต้น้ำนี่จะขนาดไหน
มาช่วงเวลาสี่ห้าโมง
อ่ะเดี๋ยวให้พี่หมิวมา ใช้เหยื่อเดิมอีกสักตัวหนึ่งอ่ะตอนนี้นะครับหมิวได้เหยื่อกลับมาแล้วนะครับ หมิวมีอะไรจะบอกน้องไหม
ปล่อยเด็กโต
อ้าว แล้วเมื่อกี้บอกว่าเห็นอะไรนะขอแค่กี่ไม้จะเอาตัวขึ้นมาให้ได้
ไม้เดียวจะได้ไหม
เอ้ยเอาไม้เดียวเลยเหรอ
เฮ้ยก็เราก็ไม้เดียวถ้าไม่ได้ปุ๊บเราก็ลบก่อน
แล้วก็ถ่ายใหม่
แล้วก็เอาใหม่โอเคอะโอเคโอเคโอเค
โอ้โหแบบนี้ก็ได้ครับ ได้ยินเสียงอะไรไหม
โหโต้
เมื่อกี้บอกกาก
เอาไปไปจะหมดแล้วอะ โลกเสียงดังฮัลโหล
โบ๊ะไหมมันไง หลุด เออไม่แหละเห็นไหมอ่ะ มันต้องหนีตายดิมันถึงจะกิน ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ใครยังไม่มานะครับลองมาดูนะครับ
ก็มาสิครับ
อือหือยิ่งเย็นๆนะครับบอกเลยตีผิวน้ำอย่างมันน่ะ แป๊บเดียวคนละสามตัวแล้วครับโอเคมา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  ดูบรรยากาศยามเย็น เป็นยังไงบ้างเด็กๆมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะมาถ่ายคลิปเป็นไง
มันค่ะ
แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวกัดตุ้มตั้มตุ้มตั้มอ่ะ
ตัวละหนึ่งนาที
พี่หมิวเขาตีตั้งหกเจ็ดไม้ตัวสุดท้ายอ่ะ
ก็ตีไม้เดียว
ไหวมันได้นี่แล้วป่ะ
ไม้พอแล้ว
ไหวมันแตก
โอเคก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแอร์อ่าเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากมาลองที่นี่นะครับ ลองดูครับ
บรรยากาศดีมากค่ะ
แต่ที่นี่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่าตกก็ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยเอง
อ่ะถามว่าคุ้มไหมล่ะเนี่ย
คุ้มค่ะ
สุดยอดเลยครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายนี่ครับเล็กแบสไทยนะครับใครสนใจนะครับมีแฟนเพจด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย